สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio นะครับ จะมาเล่นของเล่นจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้มาจาก Amazon นะครับ ซึ่งขายในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งเหตุผลที่ผมซื้อก็เพราะว่ามันราคาย่อมเยานะครับ ถูก หมายถึงว่าถูกเกินคาดนะครับ ซึ่งดูขนาดตัวแล้วนะครับ มันใหญ่อยู่นะ แต่ว่า ซื้อมาแล้วมันอาจจะผิด คาดไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ผิดพลาดเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าตัวนี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แนะนำชื่อก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Gorilla Leader นะครับ Commander of Justice นะชื่อเท่เลยนะครับ ซึ่งไม่บอกก็รู้นะครับว่ามันมีต้นแบบมาจากอะไรนะฮะ <laughs> ดูคล้ายๆกับ Optimus Primal ของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าที่มันแตกต่างไปก็คือหน้าตากับ วัสดุที่ใช้ทำมั้งนะฮะ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าการแปลงร่างมันจะเหมือนกับ ต้นฉบับมากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมก็ไม่ได้เคยซื้อตัว อะไรนะ Optimus Primal ที่มีขนาดแบบนี้นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันอยู่ในซีรีส์เขามีชื่อซีรีส์ของเขานะครับ ชื่อว่า Robot World นะครับ Deformation Warrior นะฮะ แล้วก็ผมก็หาตัวอื่นนะ มันยังไม่ออกมานะครับ มันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผมว่าถ้ามันขายดีก็คงผลิตมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับที่ผมผิดคาดก็คือ ผมนึกว่ามันมีโลหะผสมนะฮะ แต่มันไม่มีโลหะผสมเลย มันทำให้ น้ำหนักเบานะครับ ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าเด็กๆก็เล่นง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่โลหะ มันก็ไม่เจ็บเนาะ เวลาตกพื้นหรือว่า พับเนี่ยแล้วมันหนีบมืออย่างเงี้ยมันก็ไม่เจ็บนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างสัตว์กันก่อนนะครับ สีนะครับ เน้นสีดำแต่ไม่ดำสนิทนะ มันออกแนวดำสีเทาๆนะครับ ดูหน้าตากันก่อนนะครับ นี่พี่คองของเรานะฮะหน้าตาเท่เลย แต่เสียดายครับตามันหลบในนิดนึงนะฮะจริงๆตามันเป็นสีเขียวๆเห็นไหม หน้าตามันจะเป็นสีเขียวๆนิดนึงนะฮะ สีออกแยกได้ดีนะครับ ทาสีไม่เลอะนะฮะ แล้วก็ไอ้ detail รายละเอียดก็ใช้ได้เลยนะครับ จุดขยับเดี๋ยวดูด้วยกันเลย ตรงหัวครับเสียดายนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าหัวเนี่ย มันได้แค่ขึ้นขึ้นกับลงแค่นี้เองนิดเดียวเอง มันหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้นะครับ ถ้ามันหมุนได้ก็จะ ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้มันหมุนไม่ได้นะครับ เงยกับก้มได้เท่านั้นนะฮะ โอเค แล้วก็ไหล่นะฮะ ไหล่นะผมก็ไม่รู้ไอ้สีแดงนี่มันมีประโยชน์อะไรนะ มันเปิดออกมาอย่างเงี้ยนะ แขนนะฮะ แขนนี้เป็นบอลจอยนะครับ ขยับได้อิสระ แล้วก็ไอตัวศอกนี่หมุนได้นะฮะ แล้วก็ เป็นคลิกนะข้อศอกผมอันนี้คลิกรู้สึกว่ามันละเอียดดีนะฮะ มันถี่ดีนะจัดท่าได้เยอะนะฮะ แล้วก็เอว เอวไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันล็อกติดตรงนี้นะฮะ ขาได้นิดหน่อยนะฮะ นี่อย่างนี้นิดหน่อยนะถ้าเอาตัวนี้ขึ้นมานิดหนึ่งก็จะได้เยอะๆนะฮะ แล้วก็ข้อเท้าเป็นบอลจอยนะฮะ ปรับระดับได้ตามใจชอบนะฮะ โอเคครับ ซึ่งตัวนี้ครับที่มันแถมมาก็มีแค่อาวุธนะฮะ จะใช้ตอนที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งก็จะแถมตัว blaster ตัวนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวเตรียมก่อน แล้วก็ตัวดาบตัวนี้นะครับ มันจะดาบก็ไม่ใช่ขวานก็ไม่เชิงนะ หัวมันใหญ่ๆยังไงไม่รู้นะครับเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเทียบขนาดนะฮะ ตัวที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ก็คือ Optimus Primal จาก Rise of the Beast นะฮะ ที่เป็นตัวสินค้าที่ชื่อว่า Chain Armor Set นะฮะ ตัวนี้ไม่มีลูกเล่นมากนะฮะ ดูขนาดตัว <laughs> คนละไซส์เลยครับ พ่อกับลูกนะฮะ ตัวนี้ครับความกว้างจากไหล่ถึงไหล่ประมาณ สิบสี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จากหัวถึงท้ายก็ประมาณ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะฮะ ก็ยาวพอสมควรนะครับนะเทียบขนาดนะฮะโอเค เดี๋ยวลองแปลงร่างเป็นหุ่นก่อนนะฮะ ตัวนี้ไม่ยากเลยนะฮะ ยืดขาออกมานะ แล้วก็นะพลิกไหล่พลิกหน้ากลับนะฮะก็เป็นตัวนี้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนร่างตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำขาก่อนดีกว่านะฮะเริ่มจากขาก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีล็อกตรงนี้นะฮะเนี่ยนี่ครับ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ยืดขา ให้มันตรงๆนะฮะเสร็จแล้วทำให้มันตรงๆนะแต่ว่าเราหมุนขาเนี่ยไปให้ไปด้านหลังนะฮะนี่นะแล้วก็บิดข้อเท้ากลับมานะฮะอันนี้ทำเหมือนกันไหลนะฮะมันลงไปนะฮะเก็บสีแดงตัวนี้นะฮะเราไหลขึ้นไปนะฮะมือก็ดัดนิดหน่อยนะฮะอีกข้างเหมือนกัน นะ ตัวสูงเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับเหลืออีกนิดนึงนะฮะก็ มาทำหัวกันครับหัวก็ตัวนี้นะครับ เปิดหน้าอกก่อน แล้วมันก็จะมีหัวซ่อนนี้นะฮะเอาขึ้นมา แล้วก็หัวนี้เก็บไปนะ โอเคอย่างนี้นะฮะ โอเคกลับขึ้นมา โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ Gorilla Leader Robot Mode นะครับ ซึ่งความสูงนะครับก็ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยววัดก่อน ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็สูงดีนะครับนะ ดูมือผมถือไหม ซึ่งมันเป็นเมื่อกี้อย่างที่บอกครับมันเป็นพลาสติกมันก็เลยแบบเบาหวิวเลยนะครับเนี่ยไม่หนักเลยนะฮะโอเคจะมาดูรายละเอียดนะฮะ หน้าตานะครับโอเคครับไม่ได้ก๊อปปี้นะครับหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับกับ Optimus Primal นะครับ ซึ่ง ตรงข้างหน้าก็จะเป็นกระจกนะฮะเป็นแบบแบน แล้วก็มีที่ครอบปากเลยนะครับ แต่หัวด้านบนดีไซน์นี่มันคล้ายๆ <laughs> Optimus Prime อยู่นะโอเค หัวนะครับก็ขยับได้เป็นบอลจอยนะครับขยับได้รอบทิศทางนะครับแต่เสียดายติด ข้างๆเนี่ย มันก็เลย ไม่สามารถหันได้เต็มที่นะฮะหันได้นิดหน่อยนะฮะ ก็แขนจากเมื่อกี้นะครับก็ขยับได้ปกตินะฮะ ตรงหน้าอกนะฮะเหมือนจะมีลูกเล่นนะฮะ เหมือนจะเปิดได้นะฮะแต่ว่าไม่สามารถแกะได้นะครับเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันนะฮะ ตรงข้างล่างนี่ก็เป็นนะขาต้นต้นขาก็เป็นบอลจอยนะครับขยับได้อิสระนะฮะ นะแล้วก็หัวเข่าเมื่อกี้นะ มีสอง ขั้นนะครับก็งอได้เยอะเลย นะฮะอย่างนี้ได้นะฮะ แล้วก็เท้าก็บอลจอยเหมือนเดิมนะฮะ อืม แล้วก็มีอาวุธนะฮะเมื่อกี้ที่บอกนะฮะ ตัว blaster ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ให้มันถือตรงนี้ ดีกว่า โอเคอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ดาบนะฮะ อืมดาบนี่คือใส่ได้มิดด้ามเลยนะฮะ ติดอาวุธ พร้อมรบนะฮะ ซึ่งตัว Optimus Prime ที่ซื้อมาตัวแรกก็ เป็นเท่าเอวเลย <laughs> ความสูงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ก็ เป็นสินค้าที่น่าสะสมนะผมคิดว่าก็สนุกอยู่นะ ตัวนี้ก็ถือว่ารูปร่างใช้ได้ดี ลงสีดี แล้วก็ ข้อต่อ แข็งแรง ไม่อะไรนะ ไม่อ่อนปวกเปียกนะฮะ แล้วก็รูปร่างก็สวยดีครับ ไม่ได้แบบว่ากองแก๊งนะครับ ก็เหมือน original เหมือนกันนะฮะเนาะ เดี๋ยวถ้ามีตัวอื่นก็จะแนะนำเป็นตามไปตามลำดับแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะเอาตัว original ต้นแบบมาเทียบกันนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามาดูกันนะครับ ว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับ